เพื่อนๆคนไหนต้องการรองเท้าไก่ชนนะครับ ใส่เพื่อป้องกันนอ ป้องกันอุ้งเท้าถลอกนะครับ สนใจรองเท้าไก่ชนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ราคาย่อมเยาเพียงคู่ละ 20 บาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังว่า แนวทางในการเพาะไก่แบบที่ผมแนะนำอ่ะ มันได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนเนาะ สำหรับที่ผมเคยแนะนำไปเนาะว่าแนวทางในการยืนพื้นในการเอาง่อนมาผสมกับพม่า หรือว่าเอาเชิงผสมกับง่อน หรือว่าก๋อยผสมง่อนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ผมก็ได้บอกวิธีการ ผสมไปแล้วแนะนำไปแล้วสำหรับในคลิปก่อนๆหรือว่าคนที่ติดตามอยู่ที่ติดตามมาตลอดก็จะสังเกตว่าผมก็จะมีแนวทางในการเพาะพันธุ์เป็นลูกผสมพม่าง่อน หรือก๋อยง่อน หรือว่าเชิงง่อนหรืออื่นๆเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่า ผมเพาะออกมาได้แล้ว มีแนวทางในการเพาะออกมาได้แล้วเป็นแบบไหน สำหรับคอที่ชอบมาง่อนนะครับ ลองเข้าไปติดตามผมได้ในบรรหารไก่ชนฟาร์มนะครับ หรือว่า ตอนโทษทีเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นชื่อไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ไก่ชนบรรหารฟาร์มเป็นเพจนะครับ แล้วก็เฟซส่วนตัวผมก็จะเป็นบรรหารกอสัมพันธ์นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเพาะพม่าง่อนในแนวทางของผมแล้วออกมาเป็นแบบไหน ลองเข้าไปดูได้นะครับ มีคลิปอยู่ในหน้าเฟซแล้วก็หน้าเพจนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเพาะแล้วเป็นยังไง แนวทางผมใช้ได้ไหม ก็ลองเข้าไปติดตามดูแล้วกัน ว่า ผมแนะนำให้ทุกคนเพาะแบบที่ผมเพาะเนี่ยแล้วของผมเป็นยังไง ลองเข้าไปติดตามดูได้ นะครับ เพราะว่าแนวทางที่เราบอกเนี่ยคือแนวทางที่น่าจะดีที่สุดละที่เราเคยทดลองกันมาเนาะสำหรับตัวผมเองนะ ก็ถ้าใครไม่เชื่อหรือว่ายังไงก็ลองเข้าไปติดตามได้นะครับ แต่ผมไม่สามารถแปะลิงก์เฟซผมไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรกันเนาะก็ยังไงก็เข้าไปติดตามแล้วกันไก่ชนบรรหารฟาร์มหรือว่าเฟซส่วนตัวบรรหารฟาร์ม เข้าไปดูคลิปว่าพม่าง่อนผมตียังไง นะครับพม่าง่อนตีแบบไหน แต่ว่าผมจะไม่มีพวกก๋อยง่อนเชิงง่อนนะครับ มีแค่พม่าง่อนอย่างเดียว ครับผมก็วิดีโอนี้ก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้ฟังกันประมาณนี้ว่า อยากรู้ว่าตีแบบไหนแนวทางพม่าง่อนที่ผมแนะนำไปก็เข้าไปดูได้ ครับผมก็ล่ำลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ